สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปรีวิวกันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเครื่อง OnePlus แปด ที นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ram สิบสอง จิก rom สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ซึ่งจะต่างจากตัว ram แปด ตรงที่ ram แปดเนี่ยจะเป็น ram แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนตัวนี้ ram สิบสอง จิกจะเป็น ram แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ก็แรงกว่ากันพอสมควรนะ แต่ถ้าใครมีงบไม่ถึงก็จัดตัวแรมแปด ก็ได้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ผมได้มาจากโปร Great Deal ของ เอ ไอ เอส นะครับ จากตัวเครื่องเนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ บางช็อป ตัวนี้ผมได้มาไม่ถึง หมื่นสามพัน นะครับสำหรับโปรเนี้ยจะมีเฉพาะ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา แล้วก็มีแค่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็รีบไปจับจองกันได้ ขอมาพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่า ตัวนี้สเปค ซี พี ยู เป็นตัวท็อปอยู่แล้ว Snap แปดหกห้า นะครับ หน้าจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ส่วนแบตเนี่ยแบต สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ คือชาร์จเร็วมากๆ คือถ้าเกิดประมาณสักแบต สามสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ชาร์จไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เต็ม ถือว่าแบบเราตื่นเช้ามาเงี้ย ตื่นมาหกโมงเจ็ดโมงชาร์จสักครึ่งชั่วโมง ชาร์จทิ้งไว้อะแล้วเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวกลับมาเอาเต็มละอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวกลับมา พร้อมที่จะออกไปทำงานแล้ว เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันมากๆ ซึ่งบางแบรนด์ที่ยังมีชาร์จไวแค่ สิบ วัตต์ สิบห้า วัตต์ ยี่สิบ วัตต์เนี่ย ก็ผมไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ว่าเป็นแบรนด์ไหน มันก็มีหลายแบรนด์อยู่ที่เป็นอย่างนั้น ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เราต้องพกที่ชาร์จแบตไปทำงานด้วย หรืออาจจะต้องซื้อที่ชาร์จแบตเพิ่มเติมนะครับ เอาไปไว้ที่ทำงาน ซึ่งอาจจะไม่สะดวกสำหรับที่ทำงานบางคนที่ไม่ให้ชาร์จแบต ก็โดยรวมนะครับตัวเครื่องนี้นี่ชาร์จอ่าเรียกอะไรสแกนนิ้วนี่เราไม่สามารถกดลงไปแล้วสแกนได้เลยนะครับ เราต้องเคาะให้มันตื่นก่อน แล้วก็สแกนก็อย่างนี้นะครับ ส่วนสแกนหน้าเนี่ย เราไม่สามารถยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วสแกนได้นะ เหมือนกัน เป็นฟังก์ชันของเขา เราต้องกดให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน นี่นะประมาณนี้นะครับ กดให้หน้าจอมันติด แล้วก็ยกมาสแกนนะประมาณนี้ ก็การใช้งานนะครับคร่าวๆประมาณนี้ ส่วนการเล่นโซเชียล การเล่นเกมก็ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนี่ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้งานจริงสัก หนึ่งสัปดาห์ถึง สอง สัปดาห์ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง ก็วันนี้จะมาบอกกล่าวกันเฉยๆว่ามีโปรดีๆจาก เอ ไอ เอส นะครับ รีบไปซื้อกันนะ ย้ำกันอีกครั้ง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ ไปที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ แต่บางสาขาก็อาจจะหมดนะ เพราะว่าเขาจำกัดสิทธิ์แค่ สามพัน สิทธิ์เท่านั้น คือ สามพัน สิทธิ์เนี่ยรวม ทุก ทุกแบรนด์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung อะไรเงี้ย จำกัดแค่ สามพัน สิทธิ์ ไปช้าก็อาจจะหมดเร็วนะครับ รีบไปจับซื้อ อ่า ไปจับจอง ไปรีบไปซื้อกันได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรให้ดูกันอีก ก็รอชมกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ